อุดวาน่าสามสองหนึ่ง อาร์ ครับผมตัวนี้มาส่งลูกค้าให้ระหว่างทางครับ
อ่า อำเภอเกาะลันตาอยู่เกาะลันตานะ
อยู่เกาะลันตาครับ เดินทางมาระหว่างเจอกันระหว่างทาง
ไอ้นี้ แค่รู้จักกันหนึ่งวันเอง
ได้ มา ขอลองก่อน
ได้เลย เครื่องอะไรอยู่ไหม
อยู่ในนั้นหมดแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้แถมไปด้วย
โอ้ขอบคุณ
ให้สองอันให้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 คนขับที่น่าจะมีเครื่องอยู่แล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
มา เดี๋ยวลองเครื่องก่อน ก่อนเริ่มต้นทำการสตาร์ทนะครับ
ครับผม
อยู่ตรงนี้ปั๊มขึ้นมา
อ๋อ ปั๊มก่อนนะ
ปั๊มขึ้นมา พอปั๊มขึ้นมาเสร็จจกยกอากาศขึ้นบนครับจากนั้นทำการสตาร์ทเลย
ครับผม โอ้เออ
มันเป็น easy start
โอ้สบายเลย
อ่ะ ตอนนี้เซ็ตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ผมให้พี่ลองทำดูนะครับ ไม่ยาก